ฝังเข็มหน้าใสมีด้วยเหรอเนี่ย จะทำได้จริงๆเหรอ จะเจ็บและน่ากลัวไหมนะ งั้นตามแอปเปิลไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแอปเปิลนะคะ ส่วนตัวนะคะแอปเปิลมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำค่ะ ทั้งมลภาวะฝุ่นควัน แล้วก็แสงแดดที่แรงมากๆค่ะ เลยทำให้ยากที่จะดูแลให้ดีแล้วก็ปังอยู่ตลอดเวลาค่ะ เคล็ดลับส่วนตัวของแอปเปิลก็ต้องที่นี่เลยค่ะ Ferng Huang Clinic ที่นี่นะคะเขามีบริการฝังเข็มหน้าใสด้วยนะ หลายๆ คนก็คงยังไม่รู้ ใครลองมาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นแอปเปิลแนะนำที่นี่เลย พอมาถึงนะคะ คุณพยาบาลก็จะให้เราวัดความดันกรอกประวัติ ดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ห้องตรวจกันเลยค่ะ คุณหมอก็จะพูดคุยสอบถาม และทำการตรวจเบื้องต้นค่ะ วัดอุณหภูมิในร่างกาย วัดชีพจรของเรา แนะนำแนวทางต่างๆ ในการรักษาค่ะ จากนั้นนะคะแล้วก็เตรียมเปลี่ยนชุด แล้วก็เตรียมขึ้นเขียงกันเลยค่ะ ขึ้นเขียงแล้ว คุณหมอก็เริ่มทำความสะอาดที่ใบหน้าค่ะโอ๊ยโอ๊ยฝังเข็มทั่วทั้งใบหน้าเลย เจ็บจี๊ดมากค่ะทุกคน หลังจากที่ทำไปนะคะ รู้สึกว่าอาจจะมีเจ็บจี๊ดตรงตอนแรกที่ทำแต่ว่าพอแบบทั่วหน้าแล้วรู้สึกว่ามันสบายค่ะ แล้วพอหลังทำเสร็จอะรู้สึกว่ามันเห็นผลเลย มันมีเลือดฝาดที่หน้าเหมือนแบบเลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้นค่ะ อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ก็อยากจะให้เข้ามาพบคุณหมอก่อนนะคะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็พี่ๆพยาบาลดูแลดีมากๆค่ะ ใครที่กังวลเรื่องความเจ็บอยู่บอกเลยว่ามันเจ็บแค่จี๊ดๆเหมือนมดกัดนิดเดียวค่ะ
ครับที่ Ferng Huang Clinic ของเรานะครับก็จะมีการบริการฝังเข็มหน้าใสที่ช่วยในเรื่องของการกระจ่างใสแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังครับรวมทั้งเพื่อนๆที่มีปัญหาสุขภาพผิวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็สามารถทำนัดเข้ามาสอบถามที่ Ferng Huang Clinic ของเราได้นะครับทาง Ferng Huang Clinic ของเรานะครับจะมีบริการด้วยกันทั้งหมด2สาขานะครับสาขาที่1จะอยู่ที่รามคำแหง2ซอย19นะครับและสาขาที่2จะอยู่ที่ลาดพร้าว122แยก12นะครับก็หมอขอฝากช่องทางการติดต่อที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ